เจริญพรคุณจิรพันธ์นบพวงนะอยุทยาผู้มีบุญผู้คำจุนพระพุทธศาสนาท่านอัครมหาเศรษฐีผู้มากด้วยบุญญาศิษยาของมหาปูชนียาจารย์บุญญาสารที่จะบอกในวันนี้เป็นสิ่งที่ครูบาได้ ฝากลูกหลานถึงวิธีสร้างชีวิตให้ชื่นบานจะทำการสิ่งใดก็เจริญอันมนุษย์ทุกอาชีพทุกสาขาปรารถนาลาบยศสุขสรรเสริญจึงสแสวงหาวิธีและดำเนินเพื่อก้าวเดินไปสู่ฝันจนชีพวาย บางวิธีไม่ได้บุญไม่ได้บาปที่ได้บาปก็มีอยู่อย่างมากหลายที่ได้บุญก็มีแต่น้อยรายมีบางรายทั้งบุญบาปได้พร้อมกันเรามาดูหลักวิชาของหลวงปู่ท่านผู้รู้เห็นแจ้งในฝันในฝัน ท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีดวงธรรมที่สถิตยอยู่กลางกายดวงธรรมนั้นได้ชื่อว่าเป็นดวงธรรมดวงที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ได้ดวงขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่เป็นดวงใสบริสุทธิ์อยู่ภายใน ดวงนี้นั้นอยู่ณฐานที่6ไม่ระหกระหืนไปที่ไหนหากดวงนี้ยังอยู่ในภายในชีวิตไซก็ยังอยู่ยังไม่ตายหากดวงนี้นั้นถึงกลาวต้องรับกายก็ดับคือตายชีพสลายหากดวงนี้สุขใสสว่างไพร ชีวิตกายมนุษย์ก็อุดมหากดวงนี้เศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตใสก็ตกต่ำมีทุกข์ถมชีวิตจึงมีสุขทุกระทมอยู่ที่ดวงทำกลมกลมในภายในหากจะให้ชีวิตมีสุขสันต์ก็ต้องหมั่น ทำดวงทําให้สุขสัยส่วนจะทําด้วยวิธีการอย่างไรเพื่อทําให้ดวงนิสัยก็ติดตามตอนต่อไปสักวันบุญนั้นอันแสนยอดเยียมจะเทียมทัดฟ้า,ฟามหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน